กะเพราจะอยู่กับข้าวโพดอ่อนได้ยังไง
โอ้ อะไรมันจะขนาดนั้นพี่ป้อมทำไมกะเพรามันจะใส่ข้าวโพดไม่ได้ครับ
ก็ไม่ชอบอ่ะตั้งแต่เด็กๆมาก็ไม่ได้กินอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็ผัดกะเพราก็คือผัดกะเพรากับเนื้อสัตว์ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์ที่สับด้วย
นานๆที่เชฟป้อมจะทำกับข้าวออกรายการนะครับแต่วันนี้พิเศษมากนะครับเพราะว่าเชฟป้อมจะทำผัดกะเพราสูตรพิเศษสูตรอะไรครับเชฟป้อม
เอาพูดง่ายๆว่าเป็นสูตรที่พี่ได้กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นสูตรที่ คนไทยเมื่อก่อนเขาทำแบบนี้อะค่ะ พริกชี้ฟ้าเหลืองกับแดงเนี่ย
ครับ
ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวให้สีของผัดกะเพรา ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำอย่างนี้
อย่ามาส่งให้นะ
เดี๋ยวเราจะใส่ถั่วฝักยาว
วอนไหม
พอหั่นพริกเสร็จปั๊บก็ตำ
เอามาตำเพราะว่าการตำเนี่ยพอพริกแตก
ครับ
เขาก็จะออกสีของเขาแล้วเขาก็จะหอมในตัวของเขา เราก็จะใส่กระเทียมลงไปละ
ครับ
กระเทียมใส่ทีหลังเพราะว่ากระเทียมแหลกง่ายกว่าพี่ขอแถมนิดนึง
คือ
พี่อยากให้มันหอมขึ้น พี่ก็จะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปด้วยแต่ไม่ต้องมากนะคะแค่ตำให้มันแตกก็พอนี้ตั้งกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันค่ะ
ครับ
แซ่บไหมจะเอาแบบแซ่บไหม
เอาแซ่บๆพี่ป้อมแซ่บๆเราชอบกินแซ่บ
น่าจะแซ่บอยู่
นะกลิ่นดีมากสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาดูนะครับใน Woody Show เรากำลังทำกะเพราสูตรดั้งเดิมของเชฟป้อม
ไม่ไอค่ะไม่ไอ
โอเคไหมฮะ
อยากอีกหน่อยอีกหน่อยเผ็ดตายเลย
โอเคโอเค
เอามาสักครึ่งถ้วย
อ่ะอึ๊บ โอเค
คุณวูดดี้เห็นสีไหม
มันไม่ได้แบบเข้มมากเลยนะใช่ไหมฮะ
ไม่เข้มมากเลยค่ะแค่นี้แหละสีนี้ล่ะสวยแล้วอันนี้เราใช้ซอสถั่วเหลืองช่วยนิดนึง
ครับ
คุณวูดดี้ตักน้ำตาลให้พี่หน่อยหนึ่ง
เยอะขนาดไหนครับน้ำตาล
น้ำตาลสักช้อนเดียวเห็นความเดือดที่มันร้อนจนเดือดไหม
เห็นครับ
คราวนี้ถึงจะใส่น้ำปลาได้
1 ช้อน
3 ช้อน และกะเพราค่ะกะเพราแดงคุณวูดดี้ใส่กะเพราขาวลงไป แค่
ผสมได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะจบ
พี่ป้อมข้าวโพดอ่อนไหมครับ
นี่ขอทีเหอะง้างมานานละ
ใครที่ดูรายการเราในวันนี้และใส่ข้าวโพดอ่อนในกะเพราต้องหยุดเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเชฟป้อมจะตีมือนะครับ
กะเพรากินกับอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้
อ๋อเรามีกระทะนึงโอเค
จะกินไข่ดาวแบบกรอบด้านนอกและข้างในยังเยิ้มเป็นลาวาอยู่พี่จะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน
ครับ
ดูนะคะ
ผมเป็นคนกลัวน้ำมันมากเลยพี่ป้อม
จริงป่ะ
โอ้กลัวมากเลย
ก็เอาไข่แดงลง
ครับ โอ้โห มันทำอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ผมก็อยากรู้ไงว่าเขาทำยังไงเนาะ
นี่ไง
โหดูดีอะพี่เดี๋ยวเราจะเรียกนะกรรมการกิตติมศักดิ์ออกมาชิมกระเพราดั้งเดิมสูตรเชฟป้อมนะครับขอต้อนรับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับเชิญครับ
โอ้พี่โดนตัดสินด้วยเหรอคะวันนี้
ไมค์ภัทรเดชครับ โอ้โห
นี่ก่อนจะใส่ลงไปขอให้ดูก่อนเห็นไหมคะข้างนอกกรอบข้างในยังเยิ้มอยู่
เป็นยังไงกิน เดี๋ยวเราจะให้ไมค์ชิมก่อนนะครับ
ผัดกะเพราจริงๆนะ
กะเพราสูตรดั้งเดิมของเชฟป้อมไม่ใส่ข้าวโพดนะคุณ ไม่ใส่แครอทไม่ใส่หอมไม่ใส่ถั่วฝักยาวด้วย
ไม่ใส่ถั่วฝักยาว
แต่ใส่ใบกะเพราใช่ไหม หอมไหม
เหนื่อยแทนเชฟป้อม
เหนื่อย
พี่ป้อมอร่อยมากครับ อันนี้ไม่ได้แบบเล่นใหญ่นะอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยไหม
หอมไหม
The best.
The best ครับกะเพรา ดั้งเดิมของเชฟป้อม